เธอเนาะ โอ้ย ผู้ใดเนี่ย แซ่บหรือเปล่า อืม บ่เผ็ดเลย เรียบร้อย คน ตำบักหุ่งของเรา
ของมากเลยกินหมดเลยกันกินหมดแกงเมื่อเช้านี้หมดเลย
อืม เขาเก็บที่ไหนมา
ก็จะเอามาให้
อืม
มันจะขึ้นกินข้าวโบ
กินไปแล้วงานกินกับทุเรียน
ยกมา มากินข้าวกับทุเรียนมา
ก็อยู่กับมา
บ่ทุกจักหน่อยเลยค่ะ
ลูกชายจะบ่เห็นรถ
เออ
ไปบวชแล้วบ่
ไปโบสถ์แล้วล่ะ
อืม
เอาเธอก็มันเมื่อบาง บางเยียนน่ะมายันเมื่อเองเอ็นนี่เฮิงหา
อืม
น้ำเอาคำว่าหลังคาโห
อืม
ยันลุงเฮิงมันโห
ดูไลฟ์สดไปดูไลฟ์สดเขา บอกเดี๋ยวแม่ราตรีจะเซอร์ไพรส์ลูกบ่าวมืดนะ
นะ
อืม
บอกวันนี้ไปแล้ว
อืมมันจะไป
อืม วันนี้ขึ้นไลฟ์สดพร้อมกัน
อืม
อืม
ไอ้หลังคาเฮิงมันไม่
อ่า
ทำหลังคาโห
เบิดมือเลยบ่ กินหนังเลย
ก็เลยไป ก็คงจะเมื่อยแล้วไปนอนแล้ว เมื่อยแล้ว อืม
โอ้ยคะแนนเราไปนอนแบบ
อืม
ถ้าเราไปนอนในสาธุเนาะ ถ้าแต่เราบ่ไป
อืม
เดี๋ยวพาเดี๋ยวไปเอ็ด เมื่อหลังคาหลังคาเฮิง มันเพลอเสียผู้แฟนมันโหเขาว่าหลังคาโหมันนะ พอมันไม่พัง
เออลุงเบิ่งอยู่นั่นนะ
อืม
อืม
เขาไปอยู่น้ำเดียวเนาะ
อืม
ใส่มะพริกหลายก็ย่านเผ็ดแล้วบ่เผ็ดซ้ำ
อื เป็น เออ อันนั้นที่อยากเก็บมายังไม่กิน อยากไว้เก็บเขาพากันเก็บกันแต่เราไม่ยืนอยู่เฉย
อืม พัก พักมันแซ่บอยู่
อืม ไม่ต้องกินอ่ะ กระถิ่น
มันเป็นคือพักกันถิ่นเนี่ย
ภาษาเราอุตส่าห์ไปลอยน้ำมาให้
อืม
เพียงเอิกเราไปลอยน้ำเพียงเอิกเราอ่ะแล้วลงไปเอาเฮิม
อืม อืม อืม
ตำกุ้งทะเลเนาะ
น้องอะไรแกะไหมปอกทุเรียนเละบอก
ฮะ
เละบอกเอ็มไม่
ไม่ไม่ได้เละ
เออ เหมือนลูกแรกบอก
ซ้ำเดียวก็น้อยอืมซ้ำเดียวก็เขาพารุนแรงซ้ำเดียว
อืม อืม
กิน
ที่อ่อนใจ
อ่อนใจจะได้กินไหม เอ้ยแล้วเราก็ไม่เป็นเอ้ยแล้วเราก็ไม่เป็น ที่เป็นแปดนาทีแล้วก็ยังไม่ได้ผ่าไม่ได้อยู่
ใครเป็นคนผ่า
น้ำมนต์ผ่าที่แรก
<laughs>
น้ำผ่าก็ผ่าไม่ได้ ย่าไปผ่า
อืม
ไอ้บ้านี้ไปไอ้บ้านี้มันนี่มันเป็นซีกแล้วมันว่า ตีว่ามีดมีฮาวพามีฮาวบาทนี่
อืม
จนว่าอัน
มันเป็นไร
เอ๊ะเออ ไปเอ๊ะไข่มายังจะมาผ่าอยู่เลยโป๊กโป๊กมัน
อืม
มุ่นแกงไข่ น้ำมันแกงไข่ กันจะไปผ่าอีก
ลุงก็กินแล้วเนาะ
ถ้าไม่ได้ขายบนตู้เย็น เมื่อคืนเราซื้อแกงเขียวหวานมานะลุง เห็นอยู่ด้วยถ้วยนะ
อืม
แกงเขียวหวานแล้วก็ม่วนก็มันก็กินแกงไข่มัน
อืม
กินไข่มันแล้วก็ ข้าวเจ้าเขาค่อยได้กินข้าวเจ้าน่ะ กินข้าวเจ้ามันเหลือไม่อยากข้าวเจ้าเหลือมันก็หมา
ย่าก็อยู่บอก
เนี่ย อืม ตอนนั้นมาเข้ามาแล้ว อ๋อ เขามาจากหัวแรกอยู่มันไม่ใช่น้องสองทุ่มสามแล้วมา
ใส่เสื้อผ้าซะ ที่เจ้าพูดถึงล่ะ ไปรูดไลฟ์สดป้าในบ้าน ก็ขึ้นไปนั่งรถ เออเออเรานั่งขับกันเองเออเออเออก็เขาดึง แล้วเขาก็ทำเออไป
เหรอ
เหรอ
ดูไปเขาก็ทำไปยาชีก็ไม่ได้ดูอ๋อ
เหรอ
อ๋อไลฟ์ชนกันเออลืมไปเพราะว่าคอยไปดูช่องยาชีเลย
ไลฟ์ชนกันกับค่อย
เออคอยไปดูช่องยาชีเลย
เขาบอกว่า มาจากช่องป้าไทยบ้านคนหนึ่งเขาจะบอกแบบนี้
เออเออ
แล้วแกขับไปได้ไหม
เขาบอก เขาลองขึ้นเฉย
บ่ได้สตาร์ทรถบ่
ๆไม่ได้สตาร์ท
โอ้ย
สตาร์ทมันก็ชนพังหมดเลย
บอก
อืม
นึกว่าเราไปเฮียนแล้ว
ทีนี้แกก็บอกว่า เกียร์ใส่ใส่ไงเนาะเกียร์ใส่ไง เอฟ ซี
คนเดียวบ่
เออ
อืม
เขาก็ไลฟ์สดด้วยเขาก็ขึ้นไปบนรถ
อืม
แล้วก็ทำเงี้ยเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามแล้วยังไงแก
เออ
เอฟ ซี
เออ แต่ว่าค่อยว่า ค่อยระบบเห็นเจ้าขับรถเป็นค่อยว่าเจ้าเก่งที่สุด ค่อยเอ็นลองแล้วรถลูกค่อยนะค่อยขึ้นไปแล้วสั่นบอกว่า
เอฟซี เอฟ ซี ท่านนั้นบอกว่าอ้าวป้าแต่บ้านขับเองเลย ทีนี้
อืม
พอพูดถึงตอนที่ เอฟ ซี เกียร์เขาใส่ยังไงคะอ้าวคอยนึกว่าแต่เจ้าขับเป็น เอฟ ซี นั่นก็ตลกก็
อืม แต่ก็ คือรถอันคือรถแบบเดียวนะคือของอันนะใครยกสตาร์ทแล้วเย่ไปเลยนะปุ๊
รถไอ้เสือนะบ่
พี่รัก
เออ
พี่รักบอกว่า มันไม่ใช่เหมือนเกียร์ออโต
ถ้ามันเข้าเกียร์นี่มัน้ยาก
พี่รักเขาก็พิมพ์ว่าป้าแต่บ้านเกียร์แบบนี้มันต้องใส่เกียร์อย่างนี้อย่างนี้ต้องรอรอบเครื่องมัน
เออ อืม
ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะเร่งคันเร่งอย่างเดียว
เออมันจะง่ายอยู่
มันจะง่ายกว่าเขาอย่างนี้อืม แกก็บอกว่าเสียดายตอนตาอ่อนยังมีชีวิตอยู่นะไม่ได้หัดขับ
อืม
อืมพอเขาจากไปไม่คิดว่าเขาจะจากไปเร็วขนาดนี้
เออใช่
อืมแกก็เลยไม่ได้หัดทำ
ข้าวกินเลยค่ะ
แต่ตาอ่อนนะตาตาอ่อนตาอ่อนว่าเดี๋ยวนี้ตาอ่อนทำให้ตาอ่อนทำให้
อืม
โอ้ย
อ่ะ
ฝนตกอีกแท้
พาเลยจะนั่นแหละอยู่ในเฟรมอ่ะ แค่เย็นๆอร่อยมาก แกบอกมันมันเด้อฟักทองพากันไปเก็บกินว่างี้ อืม โทรไปกำลังนั่งไกวเปนะพูดเนาะ
เออ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอาหลานบ่ เอาหลานบ่
เออ
เอาหลานพ่อแม่ไปเห็นเวีย
เออกันแนวนั้นละเฮามือกันละเอาหลานนะ
อืม อืม
พักผ่อน
มือพักมือพักผ่อนเนาะ
อืม
กลับไปพักผ่อน
ลูกบอกว่า เมื่อไรจะกลับ
อืม
ยังไม่รู้เหมือนกัน
อืมได้แฮงพุ่นละ
ต้องถามลุงป้าก่อน
เออ
ให้ข่าวว่าสามเดือน หัวเราะอย่างเงี้ย
อืม
ทำทำตายเงี้ย ได้ข่าวว่าสามเดือนนะ
ซับนั่นเลยนะมาคือเรียนมาคืนหนึ่งซับนั่นนี่แล้ว
เออเดี๋ยวลุง
เออก็แบบนี้ละมันเป็นเลยสมัย
เดี๋ยวลุงจะเอามอเตอร์ไซค์ไปให้ <laughs> เอามาทำไม เดี๋ยวไปเอายาเดี๋ยว ให้คอยขึ้นรถโดยสารไปเออขึ้นรถโดยสารเลยจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
เรื่องเนาะ
<laughs> โอ้เหลืองสวยเนาะ โอ้ยโอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
ได้แล้วละงาม
บางทีลุงก็หยอกลุงหยอกแกก็ได้
อือหือ อืม แกบอกว่า
โอ้
โอ้ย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 
ย เอ้ย
อุ้ยคืองามใช่ เอฟ ซี โอ้ลืมไปว่าเราต้องต้องไปตัดเสียง
อ่ะ อ้าวใครจะเอาฝั่งไหนนี่มันมีหาดนี่
อืม
โอ้ยปาดภาพมาทุเรศเลย
เออ
อ่ะ เอาเลยเด้อบัดนี้ป้ามันแน่นอน
อืม
อ่ะ
เออ โอ้โห มันก็เยอะเหมือนกันเนาะ
เออ
มันก็ใหญ่พอๆกันเลยปุ๊ เออเอาอันนี้แหละ เออค่อยไปพูด อ่ะกินเด้อนี่อิ่มแล้ว
อืม ใครจะเอาอันนี้ก็นี้ พัดเสื้อไข่ปุ๊แซ่บแซ่บ
โอ้โหน่ากินมากเลยเนี่ย
ปัจจุบันละพัด ผัดใส่ไข่
อือหือ
ไปเบิ่งสักนาทีแล้ว สิบกว่าเอา